เอาคนหลายอีหลีค่ะ มาแวะตลาดกลางดงค่ะ มาตลาดดงระแนงค่ะมื้อนี้ โอ้มื้อนี้รถหลายค่ะ วันเสาร์ไปเมืองตลาดข้างในค่ะ เอาแม่ไปละ บรรยากาศรอบนอกค่ะ ว้าว ตั๊กแตนค่ะ แมงทอด มักเมา ตั๊กแตนมีหวายค่ะ
ห้าสิบบาทด้วยจ้าบายจ้า
ถั่วต้มค่ะ อืม
จ้าห้าสิบบาทได้ละเด้อจำเป็นแสบๆเลย
จำเป็ด อ๋อ มีอีปูพร้อม
กวนเอามาจำเป็น
แม่หอดใส่แล้ว ไปแล้วค่ะ โอ้ยแม่อยู่ข้างหน้าค่ะ ขั้นพอแล้วอย่างใดไปพอเฮ็ดแล้ว <laughs> อันใดพอแล้วอยากได้บ่ บ่กับไปส้มต่อไป
ไก่ไปย่างแม่ ร้อยสามสิบ
อันนี้แมงแมง แมงคาม <laughs> ไปค่ะ ไปข้างในฟังหนึ่งค่ะ โอ้ มีหนูสองร้อยค่ะ หนูแพ้แล้วเรียบร้อย มีหวาย โอ้ มีอะไรอยากกินบ่ มี แมงคามหน่อย <laughs> แมงคามใส่กระปุก
ปุกละจักบาทล่ะ สี่สิบบาทค่ะสองอันนี้เจ็ดสิบ เจ็ดโต นี่เก้าโตค่ะเก้าโตสี่สิบบาท
สนใจไหมล่ะ โอ้ ส้มมังสัน มันเป็นผัก โอ้ มะกอกก็มี มะกอกก็มี อันนี้เป็นอีปู นี่ข้าวโพดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอูเปค่ะ ดอกดินเอาไปกินกับหยังค่ะ
เอาไปยันเซ่เขา ปลาถาดอร่อยค่ะ
โอ้ เอาเอาไปมาเขาให้เขาเป็นสีม่วง มาเอาต่อค่ะ เจอแล้วมาตลาดดงระแนงค่ะ ต่อ ห้าสิบบาท
เอาเก้ามา
เอาเรียกวันนี้
หนึ่งสองเก้า
ได้ค่ะ ได้ต่อค่ะ สรุปย่างมาตลาด
บ่ไม่
เรียกเลยนะครับผม
ย่างเหมือนตลาดแล้วโลดโอ้ย
มา
แม่แม่ตามมันกันสิเด็กกัน ไปกินบอม
<laughs> ยิน เอา เอาเรียกไป
บอกแล้วไปเนี่ย
นี่หนึ่งแล้วครับ
หนึ่งแล้ว เป็นต้นหนึ่งแล้วค่ะ อันละห้าสิบบาทค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ได้กินของลานเมื่อเรา
เอาเอา
เมื่อเราพะนะ
ร้อยหนึ่งเด้อสองใบ
ซื้อลอตเตอรี่มาตั้งหลายไม่ได้จะ
ได้ลอตเตอรี่กับตัว
จะเปล่านะพ่อค้าหาเงินอยู่ ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วแม่โอ้ย
หายพ่อแล้วค่ะ นี่ค่ะแผงลอตเตอรี่มื้อนี้
พ่อค้า
แล้วก็ย้ายมาแผงนี้ค่ะ แล้วก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ
ถุงเท่าไรตั้งแต่ จะเอาไหมล่ะ
แล้วแต่
พวกผู้เลี้ยงคนนี้
ไปกินแต่แม่งนี่แหละค่ะ <laughs> สรุป
แต่แม่งเลยล่ะ
สองถุงร้อยห้าสิบค่ะจัดไป
หาอีกก้อนโอ้
ร้อยนึงเนี่ย
สูสีว่าสั่นกันว่าถุงเขียวกับถุงพลาสติก <laughs> ถุงเขียวสองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบไป
ไปกลับบ้านค่ะ